พี่พีททำไม
หิวเปล่า หิวไหม ไม่หิวเหรอ
เดี๋ยวพี่พีทจะเอาเต่าไปทำอะไร
ลูกพี่พีชจะเอาเต่าไปลงน้ำ
อืม
เคยชอบน้ำที่สะอาดไหม
ไม่ต้องกลัว กลัวไหมบอกไม่ต้องกลัว
เยี่ยม ใช่แล้ว
ไม่ต้องกลัว
น้ำสะอาด
Take it easy.
แค่อย่างนี้สิเราจะพาไปเธอน้ำสะอาดก่อน เราข้ามต้นไม้วีมาได้แล้ว ต่อไปเราต้องข้ามอะไรนะ
ข้าม lake
เลข
ทะเลสาบ
ทะเลสาบจระเข้ใช่แล้ว
ตะล่องตะระวัง crocodile นะ
ระวังเขาก็ได้
crocodile มันอันตรายนะ
ใครเห็นจะให้เราไปข้ามเขาก็ตายจระเข้ได้ไหม เรือใช่แล้ว
เอา
Birds.
ร้องเพลงให้ต้นไม้ให้เต่าน้อยฟังสิลูก
Birds.
ร้องเพลงต้นไม้ของพ่อเลยค่ะเราปลูกต้นไม้ เห็นไหมบอกสิบอกว่าพี่พีทอ่ะจะเอาเต่าไปปล่อยนะเต่าไม่ต้องกลัว
เต่าไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเต่าจะนอนแล้วอ่ะ
หนูก็อย่าไปยุ่งสิหนูก็อย่าไปยุ่งสิ
เต่าง่วงนอนมาก แต่เต่าง่วงนอนมากด้วยนะ
อืม
ดูฟันพี่สิ
ไหนจะดูฟันพี่สิ
หล่อมากเลยนะ
หล่อเหรอ ฟันพี่สิ
ไหนยิ้มสิดูฟันสิลูก ดูฟันลูกนะไม่ใช่ดูฟันเต่า เป็นไงมั่ง ฟันเขี้ยวสีอะไรคะ
สีขาว
แล้วเขี้ยวแม่
สีเหลือง
เพราะอะไร
ไม่แปรงฟัน
ไม่ใช่
เนี่ยฟันก็หัก เขาเห็นฟันหักแล้ว
ใครฟันหัก
ก็แม่ กินลูกอม
ไม่ยอมแปรงฟัน
ไม่ยอมแปรงฟันก่อนนอนนะ
เลยปากเหม็น
ตัวนั่นน่ะ
ตัวนั่นน่ะ
คืออะไรตัว